ทำหรอยให้เชิญในครัว ทำหรอยเชิญไปในครัว ผัดเผ็ดปลาเลยสักตัว ไปเป็นพ่อครัวเลยถ้าทำหรอย
ทำหรอยให้เชิญในครัว ทำหรอยเชิญไปในครัว คั่วเผ็ดหัวสักตัว ไปเป็นพ่อครัวเลยถ้าทำหรอย
อย่ามาทำคล่องน้องเออน้อง ระวังโดนบ้องหูนะน้องน้อง ทำเท้าทำเออละพี่เปิดก่อน ถ้าอยากเล่นพี่นอนไปออนอยู่โรงพยาบาล
พี่ไม่อยากห้ามว่าพ่อเฒ่าขอ แต่ก็เข้ามาได้อยากฟันหลอ อย่าวิ่งทุ่มเถือกถือว่าพี่ขอ โทรรถกู้ภัยให้มาจอดรอ วีวอวีวอให้มาจอดรับ
เต้นอยู่ดีๆ มึงมาเหยียบตีนกูทำไม มองหน้าพันนี้กูถามอีกทีต้องการไร มาตาแดงของมึงไปดูดบ้องมาใช่ไหม อยู่ให้บาย อยู่ให้บายนะน้องบ่าว
อะไร ทำไมไม่ใช้เตาแก๊สอะ ไม่ใช่ นี่ทำไมไม่ใช้เตาแก๊สอะแก๊ส